สวัสดีจ้า วันนี้เราไปไหนไกลไม่ได้ เพราะว่าโค วิด แต่วันนี้เรามาอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะฮะ อยู่ที่พัทยา
วิววันนี้ อะไรก็ไม่รู้ ใครวะเนี่ยหล่อไม่ไหวเลย จกใจเด็เอ้าอยากเข้ามาอยู่ในกล้องด้วยเหรอ หยุดเสือกใครที่เสือกอยู่หยุด ฉันบอกให้หยุด หยุด
บรรยากาศยามเย็น วันนี้นะคะมื้อเย็น <laughs> ชิลจัดเลยลมแรงเกินเราต้องอพยพมากินอยู่หลังรถ อันนี้คือ สภาพอาหารมื้อเย็น ยำหลังอย่างนั้นหน่อย กับจุ้ง จุ้ง สวัสดีครับ สดมากครับเพิ่งตาย กินก่อนนะคะ
I just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise in. Shawty said she love me, but I swear she never.
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ <laughs> หล่อมาก มานั่งกินเบียร์ที่ริมหาด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น่ากินมาก ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ลูกชิ้นของฉัน มัวแต่ทำงานกว่าจะพาออกมาเที่ยว ถ้าลงทะเลไม่ได้ถ่ายสักที ดีใจจังเจอทะเลแล้ว เย้ มาก ใหญ่เท่าหน้าหนูเลย ว่านกเจ้าสีบินเจยเจิดนี้ หักเฮานี่อยู่โคนแล้วฝ่าฟ้าร้องยังไงวะ <laughs> พอไหมคะพอไหมคะแฟนคลับพอไหมคะ ถ้าไม่เพราะก็ไม่ต้องดูนะคะลบไปเลยค่ะ บรรยากาศร้านส้มตำ ข้างทางรถเข็นเข็นไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆแซบนัวค่ะแอบแซบเดี๋ยวเราจะแอบแซบกันนะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเราแอบแซบ แซบแซบไม่ไหว <laughs> หมึกย่างจ้ายั่วๆจ้าเดี๋ยวจะหาว่ามันไม่ถึงทะเล แซบแซบ แซบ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  ร้อนรุ่มเหมือนไฟร่านในตัวเรา อาจึกอาจึก มื้อชิวๆอีกหนึ่งมื้อนะจ๊ะแอบแซบแอบแซบ ชื่นใจ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ ไอปา <laughs> โอ้ย หนักกว่าเดิมอีก เอามาแก้เผ็ดจ้ะ ช่วยฉันมองไปตลอด like this อยู่คนเดียวนี่ดีจะตาย <laughs> มีคอนเสิร์ต วันนี้ อี พี นี้น้องเมย์จะเมาแบบ ยุคไล่โควิด เมาอยู่ห้อง แดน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 ปิดไฟก่อน อ้าวยกสักทีค่ะ เรียกยอดไลค์ค่ะ โอ้โหยั่วขนาดนี้ <laughs> ยั่วน่าสมเพชนะคะไม่ได้ยั่วเพศ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอยากจะไปกับเพื่อนๆเยอะๆเลยช่วงนี้เหงามาก ใครอยากกินเบียร์กับน้องเมย์ก็คือติดต่อมาเลยนะคะน้องเมย์พร้อมเสมอแล้วเดี๋ยวจะไปหาคุณถึงที่ คาเฟ่ชิลๆก่อนกลับบ้านค่ะ เปรี้ยวอ่ะมันเปรี้ยวมาก บรรยากาศดีมากค่ะเขาไม่ให้นั่งนะเนี่ย จิกนั่งนิดนึงเดี๋ยวกลับแล้ว <laughs> ดูบรรยากาศ